สนามตอนนี้นะครับ
สีเหลืองไงเนาะ
เหลืองครับ
เออไอ้นั่นไอ้นั่นสี
ในการวิ่งผลัดห้าคูณแปดสิบเมตร
น้ำเงินเออ ไอ้สีเขียว
รุ่นอายุสิบสองปีรอบคัดเลือก
นี่พามาชมกีฬาอบจนะครับ
สีเขียวเด้อ
อ่าระดับประเทศ
ตัว
ทีม
นะครับ
ขวดเอา
เราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองพวกนะครับ
คิดแนมพอกัน
ราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพนะครับ
โดยกรรมการ ต้องคัดเลือกหาทีม
นี่จะเป็นการวิ่งผลัดนะครับ
ที่ดีที่สุดนะครับ
สี่คูณแปดสิบ
พวกที่หนึ่งพวกที่สองก็ไปชิงชนะเลิศใน
อายุสิบสองปีนะครับมาดู
ภาคบ่ายสำหรับวันนี้นะครับ
เขาจะใช่ใช่ไหม
สำหรับวิ่งผลัดห้าคูณแปดสิบเมตรสิบสองปี
เขาจะใช่นี่ตัว
รอบชิงชนะเลิศเราจะทำการแข่งขันนะครับในเวลา
ระดับ อันนี้ระดับประเทศนะครับ
สิบหกนาฬิกา
ร้อยเอ็ดนี่มันธรรมดาครับ
อ่ะหวานโมหนึ่งคือถามทางนั้นไปทางไหนเนี่ย <laughs> เรียนไปทางไหน
อ่ามาเบิ่งครับการวิ่งผลัด
อ๋อนับเก้าเอาตัวนี้
สี่คูณแปดสิบเมตรเนาะ
เขาให้นับเก้าเอาแล้วก็ แกะลง
จาเมกา
อ่ะเรียนเรียนมาผิดละ
เสื้อสีเขียว
ปกติเก่งๆๆตอนส่งใหม่
อ่ะเรียนอยู่ไส สรุปแล้ว
มันรู้แล้วนะ
โอ้ ตะไคร้เอาสีเงินซะเนาะ
มึงขายาวนะไอ้นั่นน้ำเงินเจ้าสีเหลืองกับสีเขียวนี่สามลูกสุดท้ายนี่แหละนี่หนึ่งสองสามลูกต่อกันนี่แหละนี่แม่นบ่
ไอ้สีแดง
โอ้เงินคือขาวดีใช่ปะ
สีส้มบ่
คุณอาสีไหนเจ้าสีไหน
ผมสีเหลืองครับ
สีเหลืองต่อกันจากสีเขียวข่อยเห็นบ่เออเช่นนี่สามลูกนี่แหละมึงเอาเลยนี่
เออ ว้า
เออ
ถือแกให้หลามมาเอายี่สิบบาทไหม
อาชีพเหรอ
ถือแกครับวะ
<laughs>
งานรถไฟสมเลยเนาะ
อืม
เออไอ้สีเขียว
ออกตัวกับกินขาดแล้วครับนี่
นี่ละสามลูกนี่แหละ
ใช้ใหม่สุดท้ายเขาต้องรุ่นใหม่สุดท้ายเลยนะอยู่ไส
<laughs> เขาบ่ฮู้แล้วเขาบ่เห็นต้นไม้นี่ไว้เดียว <laughs> ไอ้มักจะมีกาเนาะ สีเขียวนี่
ว้า
เออ
เอาละสู้เขา
คือว่ามันกันแท้ล่ะ
ไอ้นั่นก็เมียก็เดี๋ยว
แม่นบ่ล่ะ
จะขับรถ
คือว่ามันกันแท้
ว่าเมื่อยหอดเล่นนี่ลีนี่เมื่อยเหี้ยเด้อกูว่า นี่ว่าลอยลอยลอยนี่ ครับกีฬาอบจระดับประเทศนะครับนี่
เออ สูงเนาะ
ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง มาหมดครับ ร้อยเอ็ดเจ้าภาพ
รุ่นจักปีปะเนี่ยปหก
โอ้ย
รุ่นอายุสิบสองปีนะครับปหกปหก
ที่สมที่ว่อมกับว่อมเนี่ย
เบิดแห้งแล้ว
อายุคุณกะเรียนเนี่ย
เบิดล่ะ
ลูกคุณกะเรียนคือกันเนี่ย
สูสีเชียวไปดอกแม่น